สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทองดีก้าวหน้าการเกษตรวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ค่ะ เรามาถึงที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาอีกหนึ่งแปลงของคุณเปรมฤดีบัวสุขเนาะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองค่ะว่าแปลงอยู่ที่ไหนแล้วก็ปลูกมาแล้วกี่ต้นค่ะ
ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเปรมฤดีฝ่ายส่งเสริมจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ แปลงนี้เนื้อเนื้อที่อยู่ที่สองงานปลูกไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นค่ะ แต่ปลูกเป็นระยะนะคะ ฝั่งฝั่งทางนี้ที่ว่าต้นสูงๆนี้อยู่ที่หนึ่งปี ถัดไปอีกจะเป็นหกเดือน ถัดไปอีกเป็นแปดเดือนค่ะ
ซื้อสะสมมาเรื่อยๆนะคะ ทราบว่าช่วงแรกๆเนาะกว่าจะได้ต้นกล้ามาเนี่ยคือหยอดกระปุก แล้วก็แบบโอ้โหกว่าจะได้มามันคือเป็นเม็ดเงินที่เราแบบ
ใช่ค่ะ
คือน้ำพักน้ำแรงนะเนาะกว่าจะได้มันเป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจด้วยกว่าที่เราจะซื้อต้นกล้านี้มานั่นคือความบากบั่นและภาคเพียรแต่วันนี้ต้นไม้โตหนึ่งปีรู้สึกภูมิใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะภูมิใจมากเลยค่ะ
เห็นต้นไม้โตแล้ววันนี้หนึ่งปีหนึ่งนิ้วโตตามที่บริษัทกำหนดเลยนะคะ ว่าวันนี้สายพันธุ์เขาโตเร็วจริงๆค่ะเนาะแล้วก็ถนนเส้นนี้ติดที่ไหนคะนี่ติดถนนเลยเป็นเส้นทางไปไหนคะ
ติดถนนทางเส้นใหญ่เลยค่ะ ขึ้นไปทางทางเส้นทางนี้จะไปหล่มสักก็ได้
ค่ะ
ออกทางอีสานก็ได้ประตูสู่อีสานได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเส้นนี้มาจากตัวเมืองเพชรบูรณ์
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญค่ะไฮไลท์มากเลยบรรยากาศดีมองเห็นทิวเขาโอ้โห
ค่ะเห็นภูเขามาก <laughs>
สวยมากเลยนะคะนี่คือเพชรบูรณ์ค่ะเป็นดินดีนะคะอุดมสมบูรณ์แล้วก็ปลูกพืชอะไรก็สวยก็งามค่ะและที่สำคัญค่ะเจ้าของสวนก็สวยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ที่ร้านเปิดอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ระบบน้ำพุ่งน้ำหยด แล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรดาวเทียม แล้วก็ติดแอร์ แล้วก็อย่างนะคะ คือปลูกอยากรวยต้องปลูกของแพงค่ะฮวงหัวลี่ กิโลละห้าร้อยถึงห้าพัน
เนี่ยค่ะหลายคนที่มองว่าเนื้อที่เดียวกันเนี่ยสามารถปลูกพืชหลายชนิดได้เลยนะคะแบ่งจัดสรรพื้นที่แล้วให้เกิดเม็ดเงินค่ะนะคะดังนั้นทองดีก้าวหน้าการเกษตรเรามีโครงการระยะสั้นก็คือปีหน้าเก็บเงินกับกระท่อมนะคะโครงการระยะยาวก็คือไม้ฮวงหัวลี่ค่ะ แปดถึงสิบ ปีเท่านั้นเองนะคะกับไม้ที่มีราคาแพงนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม้ที่มีราคาแพงมีใบรับรองสายพันธุ์ค่ะว่า สี่ ปีเข้าแก่นและรับประกันราคา เอ็ม โอ ยู กันอยู่ที่ ห้าร้อยถึงห้าพัน บาทกันเลยนะคะ
ระบบบริษัทที่แนะนำมาให้ครั้งแรกก็คือมีคุณรุจภาและก็คุณสุภกิจแล้วก็โค้ชธนยานะคะ
ค่ะ
ก็ครั้งแรกเราปลูกเลยค่ะ ได้นำต้นกล้ามา พอได้นำต้นกล้ามาเลี้ยงไว้สักระยะถึงสองเมตร สองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบ แล้วก็ขุดดินพรวนดินให้ให้ได้ดีนะคะ อยู่ในระยะแค่ศอกหนึ่ง เสร็จแล้วเราใส่ผงจุลินทรีย์ทองดีค่ะ แล้วก็เราลองก้นหลุมก่อน ประมาณสามกำมือถึงห้ากำมือค่ะ ต่อหนึ่งต้น
ค่ะ
เสร็จแล้วทีเนี้ยเราได้ต้นกล้ามาแล้วก็ขยำขยำบีบ แล้วก็วัดเขาเรียกว่าอะไรนะคะเพียงปะ
วางเบ้าปากถุง
ใช่ค่ะ กลางอย่างนี้ค่ะ แล้วก็กบกบกบแล้วก็รดน้ำ แล้วทีนี้เราก็ใช้ไม้ปักหลักให้ต้นต้นกล้าที่เราได้มานะคะ อาจจะโค้งงอมาอย่างเงี้ยค่ะ พอเขาโตขึ้นมาเขาจะมีลำต้นสวยงามของเขาค่ะ
สวยมากค่ะนี่ค่ะผิวสวยด้วยค่ะเนาะสุดยอดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกนะคะดังนั้นค่ะเกษตรกรที่ยังมองหาอยู่นะคะโควต้ามีจำนวนจำกัดนะคะวัน